ชาเขียวชาเย็นมีหมดเลยนะ เลือกก่อนจ้า
อะไรตังค์ให้ก่อน
ยี่สิบบาทค่ะพี่
เอา
เอาอะไรดีคะ
โกลาวาค่ะ
โกโก้นะคะ เพิ่มไข่มุกไหมคะ เล็กกลางใหญ่
เอากลาง
กลางเพิ่มไข่มุกไหมคะพี่
ไม่เพิ่มนะ
เอา โค้กแช่เย็นหนึ่ง สองหนุ่มได้แล้ว แก้วยาวของนาที
พอหน้ามาเงยหน้าไปอย่างเงี้ย
ได้
อร่อยลูกกูมาแล้วลูกกูก็เต็ม
สองบาทเลยค่ะ ถ้าเกิดแบบห่อใหญ่เจ็ดบาทสามห่อยี่สิบค่ะพี่ จ้า
ภาษาไทยนะถูกต้องแล้วแต่น้ำมือสอง อันนี้เจ็ดบาทใช่ไหม
เจ็ดบาทเลยค่ะพี่
ถามค่ะคือว่าตังค์ตังค์เออที่เรากูถามว่า
อันนี้ของพี่นมสดวันนี้ขอบค่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ยี่สิบนะคะ
ไม่ได้ เบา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 
อืม ของพี่มีอะไรบ้างคะ เรียกได้เลยนะคะ
เพราะว่าไม่
ของพี่เรียบร้อยค่ะ ยี่ค่ะ
ตังค์หมดไปแล้ว
มามาอื่นก็ได้ พี่ขายทุกวัน แต่ทุกมีของทุกวัน
หนูชอบกินชาเขียว
ชาเขียวก็มีทุกวันเหมือนกันเลย
I love ชาเขียว หนูไม่ได้กินชาเขียวลาวาวันนี้เพราะว่า หนูจะกินไมโลเพราะว่ามันอร่อย
อ่ะของโยก ขอบคุณค่ะ แม่
ลงยี่สิบแล้ว รู้นะว่าจะต่อยอ่ะ ก็ก็ปิดฝาให้ด้วยดีกว่าไหมเดี๋ยวไปอยู่
ค่ะ ถ้าฝาต้องแก้วสิบบาทนะคะ แก้วห้าบาทไม่มีฝานะ
มีแบบถุงหิ้วไหม
ถุงหิ้วก็ไม่มีต้องเป็นแบบสิบบาทเลยนะคะ ถึงจะใส่ถุงได้
โอ้ชีวิตน่าสงสาร
ได้ อันนี้มันก็ต้องถือดีๆหน่อยนะยี่สิบเหมือนเดิมเลยค่ะ
ยี่ ยี่สิบใช่ไหมคะ
ราคาไม่มีวิปครีมแม่บ่นแน่
อ้าว ทำไมไปซื้อที่ลูกอ่ะ
ๆ ไม่สั่งมาโชว์ตัว เอาอะไรดีคะ
โอ้ย
พีระมิดใช่ไหมคะ เป็นเมนูอะไรดีคะ
ไม่ได้กินแน่นอน
ไมโลนะคะ เพิ่มไข่มุกนะ พีระมิดไข่มุกหนึ่ง
ไม่ได้กินแน่นอนนะเปอร์เซ็นต์ อย่ามาเบียดเดี๋ยวสิฉันบีบแตกหมด
อ่าเรียบร้อยจ้า <laughs> ขอบคุณค่ะ
ผสมอะไรล่ะนี่
เมโล